สวัสดีครับ ผมนัท ISUZU Truck for Sale นะ วันนี้ผมจะมาสอนวิธีการตั้งค่าบลูทูธให้เชื่อมต่อกับ วิทยุติดรถยนต์รุ่นใหม่นะครับของรถบรรทุก อีซูซุ นะครับ ก็จะเป็นหน้าตาแบบนี้เลยนะฮะ มีปุ่มปรับเสียงอยู่ตรงกลางกลมๆตรงนี้นะครับ เดี๋ยวเราเริ่มกันเลยนะครับ อ่าวันนี้ผมเอาสมาร์ทโฟนของผมมานะ ตัวนี้นะครับ ก็จะเป็นระบบ Android นะฮะ อันนี้ Android นะครับ การเชื่อมต่อ เริ่มกดที่ปุ่มเขียวด้านบนซ้ายนะครับ ค้าง สอง วินาที สัญลักษณ์บลูทูธกระพริบ นะครับ เราก็ทำการเปิดใช้งานบลูทูธที่โทรศัพท์ของเรานะครับ อ่าแล้วก็เข้าไปตั้งค่าที่โหมดบลูทูธนะครับ พอโทรศัพท์ของเราค้นหาสัญญาณ จะเจอวิทยุนะครับ เป็นชื่อว่า อีซูซุ นะครับ ก็กดเลย มันจะให้ใส่รหัสการจับคู่นะครับ รหัสการจับคู่เบื้องต้นก็คือตัวเลข หนึ่ง สอง สาม สี่ นะครับ ป้อนเลย หนึ่ง สอง สาม สี่ นะครับ อ่า แล้วก็เลือกจับคู่ พอจับคู่ได้แล้วนะครับ สัญลักษณ์บลูทูธตัวนี้จะหยุดกระพริบ แสดงว่าทั้งวิทยุกับโทรศัพท์ของเราเนี่ยเจอกันละ นะครับ โอเค ทีนี้เราก็ออกจากโหมดบลูทูธ เปิดโปรแกรมเพลงนะครับ ลองเล่นเพลงดูนะครับ แต่ตอนนี้นะครับ เราก็ต้องเปลี่ยนโหมดที่วิทยุของเราด้วยนะครับ ตอนนี้มันเป็นโหมด เอฟ เอ็ม อยู่นะครับ การเปลี่ยนโหมด ใช้งานก็กดที่ ปุ่มที่เขียนว่า Media slash set ตัวนี้นะครับ กดลงไปหนึ่งที อ่า กดหนึ่งทีมันเจอเลยนะครับ เจอโหมด เป็นโหมดบลูทูธเลย บี ที ก็คือบลูทูธเมื่อกี้ นี้เราลองเล่นเปิดเล่นเพลงดู เสียงยังไม่มาเราก็เปิด volume นะครับ บางที volume มันเปิดไว้เบา ถ้ายังไม่ได้ยินอีก ก็อย่าลืม กดปุ่ม volume หรือปุ่มเพิ่มลดเสียงที่ตัวโทรศัพท์ของเราด้วยนะครับ นะฮะ อ่า ได้ยินเสียงแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะเปิดเสียงเบาๆนะ เผื่อมีเรื่องของลิขสิทธิ์เข้ามาเกี่ยวข้อง ก็ดูผ่านหน้าจอเอานะครับ ปรับเลื่อนเพลงต่อไปนะครับ ก็กดลูกศรขึ้น นะครับ มันก็จะเล่นเพลงต่อไป นะเห็นไหมครับ ดูที่สมาร์ทโฟนนะครับ อ่า ย้อนกลับเพลงที่แล้วนะครับ ก็กดลูกศรลง อ่า มันก็จะเล่นย้อนกลับเพลงที่แล้วที่เราเล่นผ่านมาแล้วนะครับ อยากให้มันหยุดเพลง เพิ่มเสียงนิดนึงถ้าจะให้มันหยุดเพลงเราก็กดปุ่มตรงกลางนี้ทีหนึ่งขึ้นว่า pause pause คือการหยุดชั่วคราวนะครับให้เล่นต่อก็กดอีกทีหนึ่ง มันก็จะเล่นต่อนะครับหรือควบคุมที่โทรศัพท์ของเราก็ได้นะครับอ่าหยุดเล่น เล่นต่อ อ่าหรือเล่นเพลงไปข้างหน้า เล่นเพลงถัดไป เพลงถัดไป อ่าเล่นเพลงก่อนหน้านี้ก่อนหน้านี้อีก ก่อนหน้านี้อีก นะครับ ก็เนี่ยคือการเชื่อมต่ออย่างสำเร็จเล่นเพลงสำเร็จนะครับ สมมุติว่า เราอยากจะเปลี่ยน เราจะไม่ฟังเพลงจากบลูทูธละเราอยากจะฟังเพลงจากวิทยุปกตินะครับเราก็มากดตรงนี้ครับที่เขียนว่า radio slash ast นะครับ อ่ะมันก็จะขึ้นว่า radio ก็คือโหมดวิทยุนะฮะแล้วก็กด ไปเรื่อยๆมันก็จะเปลี่ยนฮะอันนี้อันนี้อยู่ในช่อง เอ เอ็ม สองนะครับอันนี้ก็จะเป็นช่อง เอฟ เอ็ม หนึ่ง ช่อง เอฟ เอ็ม สอง ช่อง เอฟ เอ็ม สาม นะครับแล้วก็ถ้าจะเปลี่ยนกลับมาบลูทูธก็กด ที่ ตัวนี้ครับ ให้มันขึ้น บี ที Music อ่ะก็เล่นเพลงจาก อุปกรณ์มือถือผ่านบลูทูธของเราต่อนะครับ แค่นี้เอง ทีนี้ผมจะทำการทดสอบนะครับโดยการ โทรเข้าและรับสายนะครับ จากวิทยุติดรถยนต์ที่เราทำการเชื่อมต่อบลูทูธไว้กับโทรศัพท์ของผมเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะครับเริ่มกันเลย ก็ไปที่โทรศัพท์นะครับ แล้วก็ผมจะโทรหาปลายทางนะ กดโทรออกนะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
จาก ISUZU Truck for Sale นะครับทดสอบ
ค่ะ
อาการโทรศัพท์ ออกจากวิทยุติดรถยนต์ Isuzu นะครับ เสียงที่ได้ยินเป็นยังไงบ้างชัดเจนไหมเอ่ยปลายทาง
อ๋อชัดเจนดีค่ะ
ครับอ่าโอเคในรถยนต์เราก็ได้ยินเสียงของคุณชัดเจนเหมือนกันนะครับโอเคถ้างั้นเดี๋ยวรบกวนโทรกลับมาสักหน่อยนะครับเดี๋ยวจะอ่า
ค่ะ ได้ค่ะ
ทำการรับสายให้คุณผู้ชมได้ได้ได้รับชมนะครับ ขอบคุณครับ
ได้ค่ะค่ะค่ะสวัสดีค่ะ
เดี๋ยวเรารอรับสายนะครับ อ่า ตอนนี้ นะมีคนโทรเข้ามาแล้วนะครับ เราก็สามารถรับสายที่ตัวนี้ได้เลยนะครับ สวัสดีครับ Isuzu Truck for Sale รับสายครับ
สวัสดีค่ะ ค่ะ
โอเค อ่า นี่ก็
ได้ยิน
นี่
ได้ยินชัดเจนค่ะ
โอเคครับ ทางในรถก็ได้ยินชัดเจนนะครับ อันนี้ก็คือเป็นการรับสายที่ตัววิทยุติดรถยนต์ของเรานะครับ ที่มันจะมีปุ่มด้านบนสีเขียวก็คือเป็นการกดรับสาย แล้วก็สีแดงก็คือเป็นการวางสาย ขอบคุณทางปลายสายมากนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวพี่จะวางสายนะครับ สวัสดีครับ
ค่ะได้ค่ะสวัสดีค่ะ
อ่า กดวางสายนะครับ End call เรียบร้อยนะครับ มันก็จะตัดเข้าไปเล่นเพลงจากบลูทูธ ในโทรศัพท์ของเราต่อเลยนะครับ และถ้าท่านต้องการศึกษาข้อมูลเพิ่มเติมนะครับ ในการใช้งานฟังก์ชันต่างๆของวิทยุรุ่นนี้นะครับ มาหาคู่มือได้ตรงนี้เลยนะครับ เก็บอยู่ตรงนี้นะครับ บริเวณเหนือศีรษะของผู้นั่งคนขับนะครับ มีคู่มือการใช้งานวิทยุนะครับ ให้ท่านศึกษาเพิ่มเติมได้เลยนะครับ